เราจะได้เห็นเรื่องความเป็นอยู่ของทางด้านเจ้าที่ตรวจคนเข้าเมืองด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อ ก็วันนี้มาตรวจที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับตั้งแต่การจราจรเข้ามาเลยก็มีการติดขัดบ้างมีการสามารถระบายรถได้สองทางนะครับโดยไม่ใช้ ใช้บุคคลเนี่ยมาคอยชี้นำว่าควรจะไปทางไหนนะครับดูที่ขาเข้านะครับก็ไม่มีปัญหาในการเช็คอิน ยกเว้นแต่ตอนประมาณเนี่ยสี่ทุ่มที่มีสายการบินบางสายการบินเนี่ย ที่ไม่ยอม เข้ามาเข้าระบบที่จะเป็น auto check-in ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องให้ทางการท่ากับทางกรมการบินพลเรือนไปเจรจากับสายการบินเหล่านี้เพื่อให้มาทำ auto check-in แล้วก็ไปดูที่เอ็กซเรย์ก็แถวไม่เกินสิบห้านาทีที่พาสปอร์ตเช็คซึ่งต่างชาติสามารถใช้ auto check ได้ด้วยเหมือนกันทั้งหมดเลยแต่ลงมาถึงจนกระทั่งผ่าน ทั้งเช็ค Security ทั้งตรวจพาสปอร์ตเนี่ยไม่ควรจะเกินประมาณสี่สิบห้านาทีตอนนี้ก็ได้รับร่วมมือที่ดีจากทางการท่าแล้วก็ ทางตำรวจตรวจคนเข้าเมือง
ถือว่าระบบโอเคขึ้นใช่ไหมคะ หลังจากที่มาตรวจ
โอ้ดีขึ้นมากครับดีขึ้นมากครับ แล้วก็มาดูที่พักของทางด้านตำรวจตรวจคนเข้าเมืองด้วยโดยที่พักที่เก่าๆที่บอกให้ไปดูอะที่เราไปดูทีหลังเนี่ยมันก็ความเป็นอยู่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ที่อยู่ใหม่ก็จะเสร็จละก็จะเตรียมที่มีความคิดความอยู่ที่ดีขึ้นก็ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องตรงนี้ด้วย